สงสัยก้อนใหญ่
น่าจะใหญ่มากด้วย
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ดีน่ากินข้าวแล้ว
โอเคครับผมเฮ้ยมากันตอนไหนเนี่ย
ตั้งแต่เสียง
ก็ยืนพร้อมกับพิธีกรแหละและพี่ตก็บอกว่าเดี๋ยวมานะแป๊บนึงนะอะไรเนี่ยไง
อ๋อ
อืม แล้วก็ได้เสียง ปูดปาดปูดปาด
เออ พอดีท้องเสียนิดนึงครับผม
เกินเกินเกินแค่กดน้ำ
โอเค สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Survival Zone
<laughs>
รายการที่คุณจะต้องทำภารกิจในที่ดินของพวกคุณและสะสมเหรียญรางวัลให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะได้เป็นผู้ชนะและได้ลงโทษคนที่แพ้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะมาเข้าสู่ช่วงสำคัญนะครับผมทำไมต้องโดดด้วยครับ
ก็ดีดีใจไงตื่นเต้นไง
อ๋ออ๋อโอเคครับผมโอเคเราจะมาเข้าสู่ช่วงสำคัญกันนะครับผม
ต่อเลยต่อเลย
ต่อเลย
โอเคเราจะมาเข้าสู่ช่วงสำคัญกันนะครับผม
มันก็ไปเกาไปคันอยู่นั่นน่ะ
โอเคเราจะมาเข้าสู่ช่วงสำคัญกันนะครับผมนั่นก็คือช่วงอ่านคอมเมนต์คนดูเอ๊ะนี่มันอะไรกันวะยิ่งอ่านยิ่งไม่เข้าใจกันนะก็อยากรู้จริงเชียวว่าเขาพิมพ์อะไรมาให้เราอ่านนะครับผม
อุ้ยทำได้ไงนะไอ้ลองเธอดิลองดิเธอเธอลองดิ
อุ้ยแรปเปอร์แรปเปอร์ รู้อ่านยังไงอ่านยังไงครับผม
มันยาวกว่านี้เยอะเลยนะ
อ๋อเหรอ
เอาเลยพิธีกรเอาเร็วเลย
โอเคครับผมคุณทั้งคู่ลองดูที่ขวามือของพวกคุณนะครับว่างงไหมครับว่าทำไมเขาถึงไม่มี skin นะครับผม
น่าจะเพราะว่าเขาไม่มี
เพราะเขาไม่มีไอดี
skin Minecraft
อ่า ใช่แล้วครับ ไม่มีใครมี skin ของตัวเองเลยเหมือนว่าน้องๆจะไม่มีดีแท้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพิธีกรเราก็แปะรูปโลโก้ก็ดีแล้วมีชื่อ channel ด้วยเห็นเปล่า
โอ้อ่ะอ่ะเราจึงเปลี่ยนกิจกรรมนี้ใหม่นะครับผมก็คือเราจะเอาชื่อและโปรไฟล์ของผู้โชคดีนะครับผมมาแทน skin นะครับผมใครที่อยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเรานะครับผมเพียงง่ายๆนะครับแค่คุณสมัครเป็นสมาชิก deklaaon และเม้นใต้คลิปตอนนี้เลยเม้นไหนที่โดนใจจะถูกคัดมายืนตรงนี้นี่เอง
เอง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 
โอเคผู้โชคดีในวันนี้นะครับได้แก่คุณเอ่อคุณคุณอะไรเนี่ยผมผมอ่านว่ายง
ยอก
ยกชินแล้วกันนะครับผม
ยอกชินปะยอกชิน
ยอกชินอ่าอ่านว่ายอกชินแล้วกันนะครับเขาเม้นมาว่าจุดแข็งมีหัวโล้นระดับหนึ่งจุดอ่อนไม่มี ไอ ดี แท้พร้อมกับอีโมจิร้องไห้ ผมว่าต้องขอบคุณน้องคนนี้นะครับที่ทำให้เราเปลี่ยนกติกาใหม่ โอเคเรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของ episode สองกันนะครับผมพวกคุณทั้งสองน่าจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆมาจาก episode หนึ่งกันแล้วนะครับตอนนี้คุณไว้ขาดทุนอยู่แปดเหรียญนะครับผมส่วนคุณบีขาดทุนอยู่สิบแปดเหรียญนะครับผมหวังว่าวันนี้คุณบีคุณจะสามารถแซงคุณไว้ได้นะครับ
ฝันไปเถอะฝันไปเถอะ
ได้
ผมมีหนึ่งอย่างที่จะบอกนะครับผมวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงด้านหลังของพวกคุณนะครับเนื่องจาก
ม
หืม
อ่ะอย่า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 เพิ่งเดินไปอย่าเพิ่งเดินไปมาดิมาดิ
อ่าโอเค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 
เนื่องจากผมได้ลองเป็นพ่อค้านะครับผมแล้วผมแบบ ผมไม่ไหวอะผมแบบผมกลัวโดนแบบผู้เข้าแข่งขันต้มตุ๋นนะครับ
อ๋อ <laughs> ครั้งที่แล้วเว้ยบอกว่าซื้อไม้ครึ่งชุดใช่ป่ะชุดหนึ่งมันมีแค่สามสิบสองเว้ยจ่ายไปแค่เหรียญแค่หนึ่งหนึ่งชุดอะแต่ว่าได้มาสองชุดเว้ย
อืม อืม
อย่า
โอ้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
พูด อย่าพูด อย่าพูด <laughs> ไม่ต้องพูด ผมก็เลยสั่งผลิตสิ่งนี้ขึ้นมาเลยนะครับผมเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการขายของของผมและของพวกคุณด้วยนะครับผมชื่อตู้นี้มีชื่อว่าตู้เต่าเหม็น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 
เหม็นจริงด้วย
หมายถึงตู้
อ่าผมหมัก
ปากมันกินปาก
อ่าก็หมักหมมพอสมควรนะครับผมตู้นี้จะขายของให้กับพวกคุณแต่จะเปิดหรือไม่เปิดก็ต้องรอดูสัญญาณเมื่อเริ่มภารกิจไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไปผมก็ภูมิใจในโลโก้เต่าเหม็นของผมเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าผมต้องหมักหมมมามาแบบหลายวันมากอะกว่าจะได้เป็นตู้นี้ออกมาทุกคนต้องชื่นชมนะครับกติกาเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้และยังไม่ได้ดู
เฮ้ย
episode ที่หนึ่งอยากจะให้กลับไปดูกันก่อนนะครับผมจะได้เข้าใจในกติกาไปพร้อมๆกัน
ดูทางขวาบนจ้างจอขวาบนหน้าจอเดี๋ยวจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาปึ้งไปดูเป็น
นะครับ
playlist เลย
โอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วขอให้ทั้งคู่มาหยิบสมุดภารกิจแล้วกลับไปยืนที่จุดเดิมนะครับผมของใครของมันครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะแล้วเล่มเก่าล่ะ
เล่มเก่าก็ทิ้งได้เลยครับผม
เฮ้ยพิธีกร
เออ
ก่อนเริ่มเนี่ยมีอาหารให้กินหน่อยไหมหิวตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเนี่ยอดอยากมากเลยเนี่ย
ฮะ อืม ห้าคอย
ไม่มีฟรีเลยเหรอแถมให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะผมให้คนละสามแล้วกันอ่ะประทังชีวิตนะครับ
เฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยผมไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ
เย่
แบ่งกันเอาครับ
เฮ้ยเธอเธอ
หืม
เธอแบ่งเขาหน่อยแบ่งเขาหน่อย
หืม หืม
เออเขาก็หิวเป็นนะเว้ยแบ่งหน่อย
สามคอย
ไม่ได้ ไม่ได้แบ่งหน่อย
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับเนี่ยถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวก่อนครับผมผมมีของมาขายครับผม
เอา โอ้ ยเอาอีกแกให้ดูปะเนี่ยให้ดูปะเนี่ย
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่อย่าครับอยู่ยืนอยู่กับที่ครับผมให้ผมขายของที่ผมอยากขายเหมือนเดิมนะครับผม
โอ้ย โอเคโอเคโอเค
นี่คือกล่องสุ่มมหัศจรรอหันกระยอเป็นไปได้ยังไงวะเราทำไมโชคดีขนาดนี้นี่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 
ซื้อ
เฮ้ยพูดได้ไงวะมาสจอรอหอนมาหอนอะไรนะเราพูดดิเธอ
นี่
มาสจอรอหัน
กล่องนี้นะครับผมเป็นกล่องสำหรับคนที่ ไม่บอกครับผมแต่มันดีครับผมเชื่อผม
ไม่มีใบเลยเหรอ
ซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีกล่องเดียวครับผมผมจะให้พวกคุณประมูลกันเอาเองเริ่มต้นที่หนึ่งเหรียญครับ
โอ้โห
มีใครจะประมูลไหมครับ
สอง
เฮ้ยเอาจริงเหรออาจจะไม่ใช่ของดีก็ได้นะ
คุณบีสองเหรียญครั้งที่หนึ่งครับผม
อ่า
คุณบีสองเหรียญครั้งที่สองครับ
สองเหรียญครึ่ง
ไม่ได้ครับผมต้องสามครับ
อ่าเหรอสามสามเหรียญ
แปดเหรียญ
เฮ้ย
โอ้โห ดูเดือดมากถ้าถ้าสมมุติเปิดมาแล้วไม่ได้อะไรนี่คือจบเหมือนกันนะครับแปดเหรียญ
เก้าเหรียญ
อ่ะ
เก้าเหรียญ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ย
โอ้โหคุณบีคุณบีต้องสู้หน่อยนะคุณบี
เฮ้ย
หืม
น่าเกลียดอ่ะ
อะไร
คุณบีคุณบีสายสุ่มมากเลยคุณบีต้องสู้นะครับ
อ๋อ แล้วไงอ่ะเอาไปสิ
เอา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  โอเคโอเคโอเค
เก้าเหรียญอะ
นี่แกให้ฉันประมูลสูงๆเพื่อให้เงินฉันลดอย่างนั้นเหรอ
เก้าเหรียญคุณไว้ครั้งที่สองครับ และก็เก้าเหรียญ
สิบเหรียญ
เฮ้ย
โอ้โห
ยังไม่จบอีกเหรอ
สิบเหรียญคุณบีครั้งที่หนึ่งครับสิบเหรียญคุณบีครั้งที่สองครับ
ผม
และสิบเหรียญคุณบีครั้งที่สามครับผม
อ้าว
จบการประมูลครับ เชิญมารับของได้เลยครับผม
ไม่พูดต่อเหรอ
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
อะไรอะเยอะปะดีปะ
ว้าย
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
ยินดีด้วยคุณได้รับสิบคอย
โอ้ได้คืน เท่ากับฟรีอะดิ
จะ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 
เอาล่ะ episode นี้ เอาล่ะ episode นี้คุณมีเวลาทำภารกิจหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับผม
ถ้าทั้งคู่พร้อมกันแล้ว เริ่มทำภารกิจได้
โอเคครับผม เฮ้ย เอาละ เฮ้ยไปตัวเองดิไปฝั่งของตัวเองดิตรงนู้นตรงนู้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอาหารเยอะไหมอ่ะขอสักชิ้นสองชิ้นได้ไหมเธอเธอ ซื้อซื้อต่อซื้อต่อซื้อต่อ <laughs> หันคว่ำเลย
ฮะ
ซื้อต่อซื้อต่ออาหารอะมีเยอะปะ
มีเก้าชิ้น
อืมขายขายปะขายปะ
ชิ้นละคอย
เออเดี๋ยวเอาเอาไปก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวแซบถึงพิธีกรแล้วเดี๋ยวบอยพี่เตียวเขาจ่ายให้
อย่ามาเหลี่ยม
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีในกระเป๋าอ่ะก็ต้องมาบอกพิธีกรไง
ก็ไปหาไม่สิ
โอเคโอเคโอเค โอเคครับมาเริ่มจากการดูภารกิจก่อนนะฮะภารกิจใน อี พี ที่สองนะครับสร้างฟาร์มผักน่าปลูกพื้นที่ของฟาร์มจะต้องมีรั้วกั้นฟาร์มขนาดฟาร์มไม่เล็กจนเกินไปพอที่จะปลูกพืชได้ห้าชนิดมีทางเดินให้สำหรับเดินเก็บผักได้โดยที่จะต้องไม่เหยียบแปลงผักมีพื้นที่ว่างสำหรับสร้างโรงเก็บผักมีพื้นที่ว่างสำหรับบ่อน้ำสิ่งที่จะต้องมีในฟาร์มก็คือจะต้องมีข้าวสิบต้นขึ้นไปฟักทองแปดต้นขึ้นไปแตงโมแปดต้นขึ้นไปแครอทสิบต้นขึ้นไปโกโก้สิบเม็ดขึ้นไปทุกต้นจะต้องโตเต็มวัยทั้งหมดพร้อมเก็บเกี่ยวเสริมจะต้องมีไฟส่องสว่างหุ่นไร่กาด้วยอย่างน้อยสามตัวขึ้นไปโรงเก็บผักขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปสิ่งที่ต้องมีคือไฟส่องสว่างหน้าต่างชั้นวางอุปกรณ์กล่องห้ากล่องขึ้นไปบ่อน้ำขนาดลึกประมาณห้าบล็อกความกว้างไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปต้องแต่งด้วยหินรอบๆเอ่อโดยรวมทำตรงโจทย์ชนิดผักที่ปลูกมีครบโตเต็มวัยมีไฟส่องสว่างมีหุ่นไล่กามีโรงเก็บผักแล้วก็มีบ่อน้ำอันนี้จิ๊บจิ๊บไปเลยฮะเริ่มเลยเฮ้ยแต่ว่าเราจะหาเมล็ดจากไหนอะเดี๋ยวนะเราต้องปลูกห้าชนิดใช่ไหมต้องมีข้าวข้าวมีและฟักทองแตงโมแครอทกับโกโก้เนี่ยอาจจะต้องไปหาในป่านะครับหรือไม่ก็อาจจะมีขายก็ได้เดี๋ยวลองสำรวจดูแถวๆนี้ก่อนเดี๋ยวเราเริ่มสร้างฟาร์มผักเลยไม่รู้ว่าตรงนี้เราจะใช้สร้างได้เรื่อยๆผมก็เลยสร้างซะตรงกลางเลยงั้นเดี๋ยวโซนผักจะสร้างตรงนี้แล้วกันเนาะอ่าเริ่มจากการทำอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับรั้วแสดงว่าเราก็ต้องหาไม้อะสิ เอาละอ่ะ หุยฟักทอง <gasps> เฮ้ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแล้วเจอฟักทองแต่ถ้าเราจะเจอเมล็ดโกโก้เราก็ต้องหา biome jungle เหรอฮะ biome jungle โซนนี้ไม่มีด้วยมั้งเนี่ย เอ๊หรือว่าเราจะลองไปขอแลกเปลี่ยนกับ B ดูเหมือนผมจำได้ลางๆว่าฝั่ง B อ่ะมี jungle อยู่ เดี๋ยวนะ นี่ฟักทองมันปอกเปลือกแล้วอ่ะ ฟักทองปอก
โอเคครับผมคุณไว้คุณไว้คิดว่าเอ่อจะ
โอ้โห ตกใจหมดเลย
อ่า
โอ้
คุณไว้คิดว่าจะชนะไหมครับในวันนี้
ชนะแน่นอนครับเพราะว่าเรื่องการทำฟาร์มนิดหน่อยเนี่ยมันถนัดผมอยู่แล้วฮะ
โอเคครับผมขอให้อุ้ยเฮ้ยคุณได้ฟักทองด้วยนะเนี่ย
มันเป็นฟักทองมีหน้าดีมันใช้ไม่ได้โอ
โอเค้ก็แก้แก้ไขปัญหาเอานะครับ
ไปแล้ว
ฝั่งนู้นเขามีแตงโมนะไปดีลกับเขาได้นะ
จริงเหรอเฮ้ยคิดแผนออกแล้วเราจะแต่งเราจะเอาฟักทองหน้าไปแลกกับบี <laughs> ไป
นี่ไง
คุณบีครับ
ว้ายตกใจหมดเลย
คุณบีคิดว่าคุณจะชนะไหมครับในวันนี้สี่สิบเก้านาทีผ่านไปแล้วนะครับ
ชนะค่ะ เอ้าทำไมนอกภารกิจอ่ะ
ก็เขาห้ามขุดแร่ครับผมนี่ภารกิจทำฟาร์มนะครับไม่ใช่ภารกิจทำแร่นะครับ
เอ้า
คิดดีๆครับผมคิดดีๆนะครับอ่าผมผมมีอะไรจะบอกครับฝั่งนู้นเขามีฟักทองนะครับอ่าไปดีลราคากับเขาได้นะ
แต่ไม่มีถังน้ำฝั่งนี้
แต่แต่แต่คุณมีแต่คุณมีแตงโมนะคุณก็ไปดีลกับเขาเอานะครับผมโอเค เจอกันข้างบนครับ
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย นี่นะคะเปิดแล้ว สงสัยต้องไปซื้อถังน้ำ ตู้เต่าเหม็นตู้เต่าเหม็น
ตู้เต่าเหม็น
นี่ยินดีให้บริการ นี่คือรายการทั้งหมดกรุณาเลือกสินค้าที่คุณต้องการ กรุณารอสักครู่
เฮ้ย
เอะ
โคตรเจ๋ง
อยู่ไหนนะ ไหนนะ นี่เปล่า อ้อโอเคเจอแล้วขอบคุณที่ใช้บริการตู้เต่าเหม็นครับผม
เฮ้ย เฮ้เฮ้
เก็บของครับเก็บของครับ
ไทยย ยาฉันแต่จ้าจ้า
เฮ้ยโคตรเท่ เธอ
ฮะ
เขามีข้อเสนอเธอมีเม็ดแตงโมใช่ป่ะ
อือฮึ ใช่
แลกกับฟักทองเขาไหม
แต่เม็ดฟักทองเขาก็มีไง
โอ้
ตู้เต่าเหม็นยินดีให้นี่คือรายการทั้งหมดกรุณาเลือกสินค้าที่คุณต้องการ
เฮ้ย
สบายขึ้นเยอะเลยครับผมแต่มีตู้นี้เนี่ย
กรุณารอสักครู่
เฮ้ย
เอะ
ซื้ออะไรไปวะเนี่ย
อยู่ไหนนะ ไหนนะ นี่เปล่า อ้อโอเคเจอแล้วขอบคุณที่ใช้บริการตู้เต่าเหม็นครับผม
เฮ้ยเกินไปเปล่า
<laughs> โอ้สบายจังรับเงินฟรี
ถังน้ำครั้งที่แล้วเราหายไปแล้วอะแย่แล้วคงต้องยอมซื้อละงั้นอะ
กรุณารอสักครู่ เอะ อยู่ไหนนะ
ให้ให้
ไหนนะ นี่เปล่า อ้อโอเคเจอแล้วขอบคุณที่ใช้บริการตู้เต่าเหม็นครับผม
เฉด เฮ้เฮ้เฮ้
ตู้เต่านี่คือรายการทั้งหมดกรุณา กรุณารอสักครู่
สุดยอดเลยอะใช้ดีเกิน
เอะ อยู่ไหนนะ
อุ้ย
ไหนนะ
ซื้อเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่เปล่า
ใช่ครับมันมันจะมาแค่แป๊บเดียวไม่ใช่เหรอตู้เนี้ย
อ้อโอเคเจอแล้วขอบคุณที่ใช้บริการตู้เต่าเหม็นค้
โอ
แล้วข้าวอ่ะมันก็ไม่โตแน่นอนถ้าเราไม่ใช้ที่เร่งอ่ะ
รับผม
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
โอ้เราแย่แล้วทุกคนบีเขามีนี่แล้วอ่ะ เขาเขามีเมล็ดไอ้ฟักทองไปแล้วครับเราหลอกเขาไม่ได้แล้วเนี่ยผมจะทำไงดีอะแครอทตอนนี้ผมได้มาแล้วเหลือขยายพันธุ์เอา เฮ้ยทำยังไงดีอะเมล็ดแตงโมก็ไม่มีหรอ งั้นเดี๋ยวเราทำอุปกรณ์ก่อนเริ่มทำฟาร์มก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มเอ่อค่อยเริ่มจัดการอย่างอื่นนะครับไปไปตักน้ำก่อน ต้องรีบปลูกก่อนแล้วล่ะงั้นอ่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยว่าไงครับ
อ่าคิดว่าทันไหมครับผมเอ่อเหลือสี่สิบนาทีคุณยังไม่สร้างโรงโรงเก็บผักเลยนะ
โหสบาย ชิวชิว ชิวชิวเอาไว้ก่อนทีหลัง
โอ้ชิวๆนะครับผมอ่าแล้วแตงโมนี่ยังไงครับเนี่ย
แตงโมเดี๋ยวไปหาเอาแป๊บเดียว
อ๋อโอเคครับผมขอให้โชคดีนะครับ
เจอกัน
สวัสดีครับ
คะ
อ่าฝั่งนู้นเขาไปไวแล้วนะครับผมฟักทองเขามีเพียบเลยนะ คิดว่าจะชนะไหมครับสี่สิบนาทีคุณยังไม่สร้างโรงเก็บผักเลยนะ
ค่ะ โอ้ยแป๊บเดียว
อ่าโอเคครับผมขอให้โชคดีนะครับล้อมรั้วด้วยนะ
เนอะ โอ้ยเป็นอะไรนักหนา
คุณบีครับ
ครับ
อ่าเหลือสามสิบนาทีเนี่ยจะเสร็จทันไหมครับเนี่ยยังดูไม่เป็นรูปเป็นร่างเลย
ทาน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 เป็นรูปแล้วเนี่ย
ฝั่ง ฝั่งนู้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมต้องเร่งมือนะครับฟักทองอยู่ไหนน่ะ
โมโม
คุณไล่กาอยู่ไหนน่ะโรงเก็บผักอยู่ไหนน่ะบ่อน้ำอยู่ไหนน่ะโอเคนะครับผมสู้ๆนะครับ
โอ้ย ขอน้ำ
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะ
โอ้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะครับเนี่ย
ธรรมดาครับธรรมดา
อืมโจทย์มีอะไรบ้างนะจำได้ไหม
จำได้จำได้
อืมได้ข่าวว่ามีหุ่นไล่กาด้วยทำทันไหมครับ
นุ้ยสบายสบาย
โอเคครับผมสู้ๆนะครับฝั่งนู้นก็ไปไวกว่าคุณแล้วนะ
ได้ได้หุ่นไล่กาเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ครับเฮ้ยหุ่นไล่กากี่ตัวเนี่ยสามตัว แย่ละ รู้แหละ หุ่นไล่กาแล้วก็ทำรอบๆนี่ไงตรงรั้วเนี่ยเออเฮ้อไม่ยาก
ว้าว ไอ้ creeper ทำไงดีเนี่ย จะอุดยังไงดีเนี่ย ต่อไปเราทำรั้วดีกว่า
สามสี่ห้าโอเค
สวัสดีครับ
เฮ้ยตกใจ
นี่นี่ก็จะเหลือยี่สิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับผมคิดว่า
ครับผมครับผมชิวๆทันครับผมบอกเลย
จะทันไหมครับ ผักคุณยังไม่โตเลยนะน่ะ
อุ้ยเดี๋ยวก็โตแป๊บเดียว
อ๋อโอเคครับผม
นี่ผมมีสิ่งนี้ นี่
โอ้ มีกี่อันครับมีกี่อัน
สิบสี่
อ๋อโอเคครับผมสู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยี่สิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
ชิวๆครับชิวๆใช่
คุณยังไม่มีแตงโมเลยนะฝั่งนู้นน่ะแตงโมเพียบเลยคุณไปขุดของเขามาดิ
เฮ้ยจริงเหรอได้เหรอ
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ใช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 ่
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคพิธีกรเป็นคนดีนะเนี่ยแล้วก็ไปขุดแตงโมจากของฝั่งนู้นมาดีเออเฮ้ยพิธีกรความคิดไอเดียดีมากเลย
คุณบีครับผมมีข่าวมาเตือนนะครับผม
ครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เห็นแตงโมคุณเยอะเลยนะครับเอ่อเขาจ้อง
ค่ะ
จะมาขโมยแตงโมคุณอยู่นะครับผม
จ้องจะขโมยเหรอ
ใช่ใช่คุณต้องระวังนะครับผมคุณอย่าไปไหนนะเขากำลังจะมาแล้วครับผม
เออ
เฮ้ย อย่าอย่า
เออ ไม่ ไม่ใช่จะมาขอซื้อต่อแตงโมแลกอันนี้ไหม
อะไร
อันน่าเออเฮ้ย
ไม่เอา ไม่เอา เธอไม่มีแตงโมเขาก็ชนะ
ไม่ไม่ <laughs> เออแลก
เธอฝั่งนู้นเยอะแยะเลย เธอก็ไปเก็บสิมาเก็บเลยส่วนเขานู่นนู่นนู่น
ไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน โอเคโอเคโอเค
มีพิธีกรบอกแล้วเนี่ยว่าจะมีคนจะขโมย
โอ้โหไอพิธีกรชั่ว โธ่บอกให้เรามาขโมยแต่ก็ยังไปบอกบีว่ามีคนจะมาขโมยอุ้ยแตงโมเยอะจริงด้วย โอ้ยสองโอ้เพียบเลยแตงโมโอ้ยกินก่อนอันดับแรกอะไหวอยู่เอาไปวิ่งเอาไปวิ่งเวลาเฟือๆเลยเฟือๆอุ้ยตกใจหมด
นี่ไงที่นี่ไงที่ผมให้มาขโมยคือตรงนี้คุณไปทำไมตรงบ้านเขาน่ะโอ้
ฮะ โอ้พิธีกรขอ
คุณ คุณทำผมดูไม่ดีนะเนี่ย
เอ้าผมจะรู้ไหมอะก็คุณบอกให้ผมไปขโมยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
ผมไม่อ้ยากเสียเวลาผมขอหัวฟักทองที่เป็นหน้าหน้าคืนได้ไหม
ทำไมคุณคุณให้ผมเหรอไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้ให้ผมเผลอทิ้งไปแล้วพิธีกรก็เก็บไปอ่ะ
เอ๊ อยู่ไหนนะ
ให้ให้
เอ้ยผมจำได้ว่าคุณบอกให้ให้ให้
ไม่ไม่ผมไม่ได้ให้
สองคอยครับสองคอย สองคอยได้ทั้งหมดเลย
<laughs> เอา เอาก็ได้เอาก็ได้เอามามา
โอเคครับผมเอาสองคอยนะครับ
เอาเอาเอา
ขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการครับผมทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะ
โอ้ น่าเลือดจริงๆเลยโอเคทีนี้เราก็วิ่งกลับบ้านได้แล้วครับประหยัดเวลาในการเดินทางเหลือลงนานี่แหละไม่ยากครับแต่ว่าผมต้องหาต้นไม้อะผมว่าโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับผมผมว่ามันง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องครีเอทีฟในการสร้างมากหรือไม่อาจจะเป็นเพราะว่า part แรกที่ผมเล่นไปมันทำให้ผมแบบพัฒนาฝีมือแล้วก็ได้อืมเรานี่เก่งนะเนี่ย
เขาลงมาได้ยังไง มันเข้ามาจากไหนอ่ะ ตายแน่
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับผม โดน creeper ระเบิดไปเร่งมือเลยนะครับ
ๆ
โอ้โห
โอ้จี
อ่า มันจะไม่ทันแล้วนะครับ สู้ๆครับ มีอ่าตามโจทย์ครับผมตามโจทย์ในตัวมีฟักทองอยู่ก็เอาไปวางๆไว้ครับให้มันตรงโจทย์นะครับ
เฮ้ยแต่ว่ามันจะโตไหมเนี่ย แย่แล้วทุกคนมันไม่พร้อมเก็บเกี่ยวอ่ะมันโตแค่ขนาดแครอทมันยังโตไม่เต็มวัยเลยดูดิแต่ว่าเอ่อเมล็ดเนี้ยอันเนี้ยเรียบร้อยแล้วล่ะ น่าจะซื้อผงกระดูกมาอีกนะเนี่ย <laughs>
อ่า อ่า
เป็นอะไร
หมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมนี่คือเหรียญคงเหลือของคุณนะครับผม
<laughs>
อ่า
อุ้ยใช้เยอะเหมือนกันนะเราอะนึกว่าใช้น้อยนะเราอะ
สูสีครับผมสูสี
ซื้อซื้อเยอะซื้อ
อะไรอ อะไรโอเคโอเคอะ
โอเคครับผมต่อไปผมจะไปตรวจสอบและให้คะแนนนะครับผมใครที่ทำพลาดจากโจทย์มากที่สุดจะไม่ได้รับเหรียญในวันนี้นะครับผม
ครับผม ครับผม
รอบที่แล้วเริ่มจากคุณบีวันนี้เดี๋ยวเริ่มจากคุณไว้ก่อนเอ๊ะทำไมวันนี้ดูแบบอยาก
เริ่มจากผมไปเลยปะ ทำไม
present จังเลยไม่เหมือนตอนที่ให้ดูบ้านเลย
มั่นใจครับมั่นใจแต่อาจจะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยแต่ก็ก็โอเค
อ๋อมั่นใจ โอเคครับผมอ่าเชิญ present ได้เลยครับ
ครับผมก็ฟาร์มของผมเนี่ยนะครับนี่ก็จะเป็นโรงนานะฮะซึ่งจะเป็นโรงนาแบบบ้านๆครับผมแค่แบบธรรมชาตินะฮะไม่ได้มีอะไรมากข้างในก็จะมีกล่องเป็นสำหรับเก็บผลผลิตต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีพวกไฟมีส่องสว่างฮะไม่ได้อับไม่ได้อบอ้าวเพราะมีกระจกตรงนี้อ่ะเขาเรียกว่าเป็นรูระบายอากาศนะครับตรงนี้อ่าแล้วก็จะมีพวกไฟพวกชั้นวางของต่างๆนานาครับผมนี่ก็มีประมาณนี้ฮะข้างในนี้ครับพอเดินออกมาเนี่ยเราก็จะมีบ่อน้ำเอาไว้ตักตวงเวลาแบบว่าน้ำหมดฟาร์มเราก็ตักที่จะไปรดน้ำตรงนี้ได้ครับผมฟาร์มขนาดย่อมเยาครับเดินได้มีหุ่นไล่กาด้วยฮะสามมุมเลยเวลาอีกามาเห็นครบสามมุมองค์ประกอบไม่กล้าบินไม่กล้าบินเข้ามาแน่นอนครับผม
ครับผม ครับ โอเคครับผม
แต่ปัญหาคือน่าเสียดายครับที่อาจผมอาจจะปลูกต้นแตงโมกับแครอทช้าไปนิดนึงก็เลยแบบว่าอืมนั่นแหละฮะ
อืม อ่าบ่อน้ำบ่อน้ำอยู่ไหนเอ่ย
นู่นฮะนู่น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 ไหว้ได้นะฮะสนใจไหมไม่ไม่ไม่ให้ยกมือไหว้ครับให้ยกมือไหว้ให้ยกมือไหว้ไม่ได้ให้ลง
อ๋อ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 
โอ้น้ำผมเปื้อนหมด้
โอ
โอ้
พอดีอ่าร้อนครับผมอากาศที่นี่มันค่อนข้างร้อนครับผม
อ๋อ อ่าโอเคโอเค
อ่าห้าบล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับลึกห้าบล็อกเลยครับนี่ลองดู
ต้องห้าบล็อกด้วยเหรอ
อู้โอเคครับ
นี่ผมนำเหนือนะฮะถ้าถ้าเกิดว่าอ่าคุณพิธีกรอยากได้เมล็ดโกโก้เม็ดเมล็ดพันธุ์ดีนะครับนี่ครับต้องฟาร์มไว้เลยครับนี่ฮะสวยงามครับผมเม็ดสวยงาม
โอ้ ครับผมสวยงามครับโตเต็มวัยทุกต้นนะครับผม
ใช่ครับใช่
โอเคใช้ได้ครับ
โอ้แครอทช่วงนี้ก็ไม่ใช่หน้าครับก็เลยโตไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ฮะใช่อาจจะโตบางต้นบางต้นไม่โต
อืม
อื
ครับ
ม ดีนะเนี่ย
โอเคแครอทไม่โต
รีวิวเป็นคนสุดท้ายตอนนี้แค่เราโตหมดแล้วบ้าง
นะครับ
<laughs> เฮ้ย อะไรนะ
เออ เปล่าเปล่าเปล่า
โคตรเกรียนเลยอ่ะ ครับพิธีกร
โอเคครับผมอ่าไฟส่องสว่างครับโอเคมีเนาะ
อ่าก็จะมีรอบๆหมดเลยครับใช่
ไม่เป็นไรค่ะรีวิวได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผม อ่าหุ่นไล่กาสามตัวโอเค
ผมจะไปบ้านดูแล้วฮะ
เออครบหรือยังครบหรือยังดูดีๆค่ะมีไฟส่องสว่างหรือเปล่าคะ
โอเคครับผม
มีแล้วไม่ต้องไม่ต้องมาเล่นเวลา
โอเคครับผมอ่าของคุณไว้ครบแล้วนะครับก็โดยรวมก็โอเคครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูของโซนของคุณบีนะครับผมเออผมลืมผมลืมบอกนะผลผลิตทั้งหมดนะครับผมเมื่อจบภารกิจนะครับมันจะหยุดโตนะครับผม
อ้าว
อ้าว โอ้อุตส่าห์ดีใจ
เหมือนโดนเตะตัดหน้า
เพราะฉะนั้นอ่าช้าไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับผม
นี่คือฟาร์มมีหุ่นไล่กาสามอันมีแสงส่องสว่าง คือโคมไฟแล้วก็มีต้นโกโก้ แตงโม ฟักทอง ข้าว แล้วก็แครอท
ดูแล้วลอยลอยหลอไงไม่รู้เนาะ
เออ โดน creeper ไปสามรอบจะลอยไม่ลอยหรอได้ไงอ่ะสองนาทีสุดท้ายด้วยอ่ะ เนี่ย เป็นร่องเลยอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยมันเดินติดติดเนาะมันเดินติดติดไงไม่รู้เนาะทางเดินอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเอ่อเมล็ดอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
อะไรนะ
มัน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 โตมันโตแบบไร้เมล็ดเหรอครับเนี่ย เอ่อคือแตงโมมันผุดขึ้นมาจากดินได้ใช่ไหมครับ เอ่อช่วยอธิบายหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับกับแตงโมอ่าสายพันธุ์นี้ครับ
มันเป็นระบบบลูทูธค่ะ
ทำจริง
ตอนแรกก็มันมีแต่มันโดนระเบิดหายไง
ใช่หรอ
อ๋อ ก็คือแตงโมระบบบลูทูธนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมอ่าให้เป็นโตเต็มวัยนะครับแต่อ่าไม่ครบไม่ครบแปดต้นนะครับ
อะไร
เหนื่อยเลย monster ก็ลุม ไม่ทำยังไงอะ
อ่าทำไมหุ่นไล่กามัน มันไม่มันไม่มีหน้าครับ
โหไม่กระจายรัศมีเลยเหรอ แกไม่ได้ยินเฉยเลย
ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าทำไมอ่าหุ่นไล่กาคุณถึงไม่มีหน้าครับผม
ไม่มีกรรไกรอ่ะ
โอเคครับผมอ่าถือว่ามองก็เป็นหุ่นไล่กาอยู่ครับผมอนุโลมครับ
นี่นะคะ เป็นโรงเก็บผักแบบเปิดประทุนค่ะ แบบสบายไม่อึดอัดจนเกินไปนะ
เอ่อ อันนี้ผมดูมันเหมือนไม่ใช่โรงนะมันเหมือนแบบ เป็นซุ้ม โอเคถือว่าเอ่อถือว่าเป็นโซนเก็บผักได้ครับผม
<laughs>
หน้าต่างครับหน้าต่าง
ต่างอยู่ไหน
หน้าต่างนี่ไง
เขาเรียกเปิดประทุน
มันก็ไม่ผิดของเขานะครับเพราะเขาตามโจทย์นะครับมันก็มีหน้าต่างจริงๆมันเปิดประทุนนะมันผมจะให้ดีไหมเนี่ย
หมดคำซีเบ้าเลย
โอเคต่อไปชั้นวางอุปกรณ์ครับผม อย่าบอกนะ
มองหาอะไรอ่ะ สองร้อยหกสิบองศา
นี่ไงก็วางบนเคาน์เตอร์
<laughs> ตอนนี้ผมว่าแล้ว อ่าอันนี้คือชั้นวางอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคกล่องห้ากล่องครับผม มีแค่สี่ครับ
ไม่ไม่ได้อ่านตรงนั้นน่ะ ไม่ตรงนี้นึกว่าให้ทำลงนาก็ทำ
โอเค กล่องไม่มีนะครับ โอเคครับผม สุดท้ายครับผมบ่อน้ำครับ
อืมไม่เห็นมีน้ำเลยอะ
อุ้ย เป็นรูแหว่งเลยนะ
ไม่ใช่
เอาไม่ไม่ใช่เหรอ
นี่
บ่อน้ำเอ่อโจทย์บอกว่าบ่อน้ำลึกห้าบล็อกนะครับ แล้วน้ำ <laughs> แล้วน้ำที่นี่เป็นน้ำแบบอ่าแบบแบบ
infinity ไง
เป็นเป็นเหมือนน้ำวนนะครับผมเนี่ยดูดิ
Infinity เหรอ
มันไหลได้ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกันนะครับที่หน้าเวทีครับผม
เฮ้ย
โอเคครับผมอ่าผมได้รวบรวมคะแนนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าใครจะได้เหรียญเพิ่มและได้เพิ่มแท่งเทียนด้านหลังนี้นะครับผม
เต้น พี่ตื่นเต้น พี่ตื่นเต้น
คนที่ได้เพิ่มแท่งเทียนในวันนี้ได้แก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะตื่นเต้นทำไมรู้อยู่แล้วนี่
Elephant W ครับผม
อ้าวไปไหนอะ
ชนะด้วยคะแนน ยี่สิบ ต่อ สิบเจ็ด คะแนนนะครับผม คุณบี อี พี หน้าคุณจะต้องเร่งนะครับผมทำคะแนนให้ได้เยอะกว่าเขานะครับผม ไม่งั้นคุณจะแพ้ได้นะ
ตาย
เฮ้ยทำไมการชนะนี่มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะ
นี่คืออ่าเหรียญของคุณที่เหลืออยู่นะครับผม
ร้องไห้เฉยเลย
ใน episode หน้านะครับผมจะมีภารกิจลองให้คุณทำนะครับผม คุณบี้คุณจะต้องแย่งชิงนะครับผมคะแนนนั้นมาให้ได้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้นำของ Elephant W นะครับผม โอเคครับผมปิดคลิปได้ครับ
สำหรับใครที่ชอบ Minecraft Survival Zone นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปเนาะอยากให้เราปรับปรุงอะไรแล้วก็สำหรับใครที่ Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กัน แล้วก็เมนต์นู่นนี่ใช่ไหมพิธีกร
ใช่ครับผม
แล้วก็จะได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราแบบน้องยกชินนะครับคนนี้ใช่ไหมเธอ
ใช่แล้ว
ใน part หน้าทีมงานเขาอาจจะมีอะไรไว้ช่วยเธอแหละก็เธออาจจะได้ได้คะแนนตีตื้นเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็เดี๋ยวตอนหน้าให้เจอกันใหม่เนาะอันนี้ลงทุกวันเสาร์เวลาเก้าโมงเช้าเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ฝากไปติดตามพี่มังทีแซดมาลาย
ครับผม
พี เค ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่
ครับ
ตอนหน้าครับบ๊ายบาย
บุยบุย
ค่อยว่า